หลายคนไม่รู้ว่าเหรียญหนึ่งบาทในรัชกาลที่สิบปีสองสี่หกสอง ปีนี้ผมให้ราคาสูงนะครับผมให้ราคาสูงถ้านะสภาพสวยๆเนี่ยอาจจะได้สูงถึง สามพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับยืนยันว่ารับซื้อจริงๆและนี่นะครับเป็นเหรียญแรกที่ เอฟ ซี ส่งมาขายหลังจากก่อนหน้านั้นนะครับผมก็ได้ปีหกหนึ่ง หกสาม หกสี่นี่แหละคือปีที่ผมรออยู่ครับทำไมถึงแพงแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมพุทธพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในสมัยรัชกาลที่สิบครับซึ่งผมบอกเลยนะยืนยันเลยว่าผมรับซื้อจริงๆนะไม่ได้โกหกไม่ได้จกตานะแต่ต้องดูก่อนว่าเป็นแบบไหนนะครับสำหรับผมนั้นนะครับก็รับซื้อหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะเหรียญที่ระลึกธนบัตรโบราณเงินตราโบราณนะครับเครื่องลายคามและก็ของเก่าหายากอื่นหลายรูปแบบเลยค่อยๆศึกษาข้อมูลกันไปนะเพราะว่าหลายคนอาจจะสับสนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนะครับซึ่งใครมีตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับคุณสามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันนะฮะ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดโทรศัพท์นะครับศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สามไม่จำเป็นก็ไม่ต้องโทรมาครับก็นะครับโทรมาก็เราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยส่งภาพมาดูมาประเมินราคากันก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับนะถ้าคุณเข้าใจแล้วมีอะไรมากแล้วคุณส่งภาพมาประเมินราคาดูข้อมูลของเราให้จบก่อนนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับหนังสือคู่มือนะครับปี สองพันห้าร้อยนะหกสิบเอ็ด สุดแค่นั้นเราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตนะครับสำหรับเหรียญนะหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่สิบไม่มีนะเพราะว่านะสุดท้ายเนี่ยก็คือหนังสือเล่มนี้นะครับนะเหรียญกษาปณ์ไทยเนี่ยจะไปไปจบนะไปจบประมาณนะครับนะเหรียญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองครับก็เลยไม่มีข้อมูลนะครับสำหรับนะเหรียญนี้ที่ผมมาประกาศรับซื้อนั้นนะครับต้องบอกเลยว่านะครับนะมันไม่มีอะไรที่จะยุ่งยากเลยนี่นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยผมประกาศรับซื้อเหรียญนะปี สองพันห้าร้อยนะหกสิบสาม หกสิบสี่ ซึ่งราคาพุ่งไปนะครับถึงเหรียญหนึ่งนะนะประมาณเป็นพันกันขายกันประมาณ พันสี่ พันห้า เหลือปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง นั้นนะครับผมอยากได้มากๆอยากได้จนท้อนะประกาศรับซื้อนะพอประกาศรับซื้อปุ๊บเดี๋ยวหลายคนนะเห็นว่าผมอยากได้มากก็เล่นตัวเฮ้อไม่ยอมส่งมาขายนะเมื่อไม่ยอมส่งมาขายผมก็นะผมเจอเยอะนะเจอเยอะหลายคนศึกษาแล้วเจอเยอะเขาก็ไม่ยอมส่งมาขายก็ไม่เป็นไรผมประกาศรับซื้อล่วงลงแม่งเลยนะผมใช้วิธีนี้เลยอะไรที่ผมประกาศลดราคารับซื้อเนี่ยคุณรู้ไหมว่าโอ้โหของเข้าดีมากล่าสุดก็มีส่งมาขายอยู่ได้ถ้าก่อนหน้านั้นนะผมอาจจะให้สูงนะพันสี่พันห้ายังได้เลยครับแต่ตอนนี้ผมซื้อมาเหรียญนี้เหรียญละ หนึ่งพัน บาทถามว่ามีอะไรพิเศษนะมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับนั่นคือเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่เป็นพระเศียรตรงอ่านะเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดพระเศียรตรงผมได้มาแล้วนะหกสิบสาม หกสิบสี่ผมได้มาแล้วนะครับวันนี้นะครับนะทุกท่านได้เห็นอยู่ในมือผมนี้คือเหรียญที่ทุกท่านสามารถหาได้จริงขอแค่เชื่อผมหน่อยนะใครที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับมีครับมีค่าพิมพ์มาได้นะฮะจองไว้ก่อนจองคิวไว้ก่อนเพราะว่านะถ้าคุณเอามาขายผมช้าราคาอาจจะล่วงลงได้ครับเพราะว่ายิ่งเจอเยอะนะยิ่งล่วงลงนะใครมีในกระปุกออมสินนะลองไปค้นหาดูนะครับยืนยันว่ารับซื้อจริงอย่างล่าสุดนะเหรียญนี้นะผมซื้อมาจริงๆครับในราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทสามารถหาได้จริงครับคุณลองเอาเหรียญมานะฮะผมหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจนะครับในสิ่งที่ผมบอกนะแค่ด้านหัวกับด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่สิบนะซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปเนาะปีหกหนึ่งก็จะหาง่ายเจอจนไม่รู้จะเจอยังไงแล้วนะครับราคารับซื้อก็อาจจะไม่ถึงพันนะแต่นะปีหกสองเนี่ยนะก็เพิ่งเจอเพิ่งเจอแบบนี้นะครับแล้วก็ปีหกสาม หกสี่เนี่ยผมก็ได้มาเรื่อยๆราคาก็รับซื้อก็อยู่ที่ประมาณเหรียญหนึ่งนะประมาณนั่นแหละนะเจ็ดแปดร้อยนะถึงพันอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยนะดูง่ายๆเลยนะยืนยันว่าผมรับซื้อจริงนะไม่ได้โกหกแน่นอนขอแค่คุณมีตามที่ผมรับซื้อนะครับผมว่า ผมหวังว่าหลายคนจะเข้าใจเนาะนะศึกษาข้อมูลก่อนนะครับอย่าเพิ่งด่าครับนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากขายจนตัวสั่นนะแล้วก็ไม่ได้ศึกษาว่าผมรับซื้ออะไรพอขายไม่ได้ดั่งใจด่าเราอันนั้นนะครับไม่ใช่แนวทางของผู้ที่มีปัญญานะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะใครมีเป็นแบบนี้ติดต่อผมเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับจะมีแอดมินคอยดูแลนะครับแล้วก็ใครที่มีเหรียญหายากอะไรต่างๆเนี่ยติดต่อเข้ามาเลยยืนยันนะครับรับซื้อจริงๆครับ